มาจ้ะ มาทายาหม่องให้เจ้าของมื้อนี้ <laughs> แย่แย่บ่ไหว ปวดหัวแฮง ปวดจนวินจนเวียนเลยแหละ นอนได้ โอ้ย อย่าหาทำเด้อ เอาหมอนสองหน่วย เวลานอนหงายเนาะ Pie Nuan ก็จะมักนอนแบบให้หัวสูงจักหน่อยหั้นนะ เวลานอนหงายเนาะ บัดนี้ก็ เวลาหลับบัดนี้ จักเฮาไปนอนตะแคงแต่ตอนใดนะ บัดนี้ หมอนสองหน่วยนี่ ถ้าเฮานอนตะแคงนี่มันจะสูงเกิน มันก็จะเฮ็ดให้สรีระเฮาบ่สมดุล บ่ได้ที่เนาะ มันก็เลย โอ้ย ตื่นจนว่าเช้าน่ะ จั่งฮู้เมียว่าแม่หมอนตั้งว่าสองหน่วย นอนตะแคง ถ้านอนหงายจั่งซี้มันก็สิบ่เป็นหยัง แต่ที่จริงนอนราบได้ก็ดีเนาะ นอนราบได้ก็ดี แต่ว่ามันบ่ได้ มันนั่น Pie Nuan น่ะมักนอนให้หัวสูงจักหน่อย ถ้าเวลานอนหงาย นั่นล่ะ ที่มาของปวดหัว ปวดหัวจะว่าวินแหม ปวดแฮงหลาย ต้องมาทายาหม่องให้เจ้าของ <laughs> โอ้ อย่าหาทำเด้อ บ่ดี บ่ดี เพราะว่าเวลาเฮานอนหลับสนิทจั่งซี้ เฮาบ่ฮู้เนาะว่าเฮาพลิกซ้ายหรือพลิกขวา แดดดีดีค่ะมื้อนี้ แดดดี อากาศดีมากเลย เอาทาแหน่กดแหน่ มื้อนี้ที่จริงลูกค้านัดเด้ ยามมื้อแต่เช้า คือบ่สอด บ่แม่นลืมแล้วติ <laughs> ถ้าเวลาหน้าร้อน ซัมเมอร์เนี่ย ลูกค้ามักสิเกเรเด้ <laughs> เขาเจ้าไปเที่ยวได้ ไปทำสวนไปหยังได้จั่งซี้นะ บัดนี้ทำนัดไว้แล้วเขาเจ้าก็ลืม ก็เป็นหลายคนอยู่ หน้าร้อนต้องทำใจจักหน่อย นี่จ้า นี่นี่นี่ ตรงที่เป็นคูๆแข็งๆนี่รูดเลยทายาหม่องแล้วก็รูด นี่มาใต้ฐานกะโหลก ที่กดๆเข้าไป สบาย โอ้อย่าหาเฮ็ดเด้อหมอนสองหน่วยนี่ หมอนสองลูกเวลานอนนี่มันสูง สูงเกินแล้วหัวเขาก็จะอยู่แบบนี้เนาะ ถ้าหมอนสูง เวลานอนตะแคงเนี่ยหัวก็จะอยู่แบบนี้ มันจะดันคอเฮาแบบนี้เนาะ มันก็เลยบ่เสมอ มันไม่เสมอ มันเลยเฮ็ดให้เฮาปวดหัว อยู่นอนตื่นขึ้นมาเนี่ยโอ้ตายตายตายปวดสุดๆเลย ทายาหม่องแน่แล้วเดี๋ยวมันก็สิเบยออกดอก โอ้ปวดหลายมื้อนี้ เอามาเลย มันคือว่าสอดบ่เนี่ย
แน่ ลืมบ่
โอ้ยจัก หน้าร้อนทำใจ
ลืมก็เฮ็ดแต่เช้าเด้
เลยสิได้ไปซื้อสตรอเบอรี่
ไป เปลี่ยนกางเกงว่าสิไปอยู่
ไปส่องอีกแน่
เออ
เพิ่นมาบ่ คัน10 นาทีบ่มาแล้วก็มันก็สายแล้วแหละ เดี๋ยวรออีก รออีกจักหน่อย จัก เป็นจัก15 นาที15 นาทีเนี่ยบ่มาแล้วคือ ไม่รอแล้ว
แล้วมาจักรยานเลยเนาะ
เออ มีบ่ บ่มี อากาศดีพุ้นน่ะ นกแล่นไปบินไปบินมาอยู่ จ้า บ่มีหยังดอก มาทายาหม่องซื่อๆ มาเว้าสู่ฟังซื่อๆ ปวดหัวแฮง
จักรยานบ่
บ่เห็นแต่
เห็นแต่บ่ เห็นแต่เขากันผัวเมียเขา
แสดงว่าลาวลืม ว่าซั่นเฮาไปย่างไปซื้อสตรอเบอรี่
ไปเปลี่ยนเกงกัน
โอ้ย หมอก็ทายาหม่องย่างออกไปคือสิเป็นน้ำหอมชั้นดีแท้เนาะบัดนี้ <laughs> ซื้อสตรอเบอรี่ก่อน ลูกค้าบ่มา ลูกค้าลืม <laughs> ทำนัดแล้วลืม หน้าฮ้อน มักสิเป็นจั่งซี้แหละ แต่คนไปหั้นไปนี่ได้นะ หน้าฮ้อน เขาก็เลยลืม ต้องทำใจ จ้า อ้าว บ่มีหยังเนาะมื้อนี้เนาะ มาคุยกันซื่อๆดอก มาบอกให้ฟังซื่อๆดอก คือปวดหัวแท้ ว่าซั่นดอก หมอนสองหน่วยนี่ อย่าหาเฮ็ดเด้อค่ะเด้อ ห้ามทำหมอนสองลูกเวลานอน มันเยอะเกิน มันสูงเกิน ทำให้ปวดคอปวดหัวเนาะ วิงเวียนเลย Pie Nuan น่ะ ปวดหลาย ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ